ไปไป ไปพี่น้องพี่น้องไปเบิ้งทะเบียนรถ
บ่หันได้บ่
ได้แล้วเนาะสามตัวตรงๆ
ลูกบ่ได้ทักไปเลย
เจ้าของคือบ่เอา เขาประกาศเปรี้ยวๆนั่น
แก้มปากให้เนาะ แก้มตาให้ตาแดงคือ
ตาแดงกึ่งคืงเลยบ่อาจารย์
ทะเบียนรถตัวใดบุนี่
หกสี่ห้าสามค่ะอาจารย์
โอ้ยนำมาตรงหมดเลย
อาจารย์นำเอาตรง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ที่วัดท่าสะแบงเหมือนเดิม
รถน้ำมนต์
เดี๋ยวโหดนอนน้ำมนต์ติแม่ โอ้ ดีดอกแม่ ได้หอดปลายผูกแขนได้หอดน้ำมนต์
ขอไปผูกคนป่วยล่ะนอนนอนรอมือล่ะ
อันใดก่อน
เพิ่นก็ว่าไปวัดพระอาจารย์ต้อมขอฝ่ายมาผูกให้เราได้ไม่ใหญ่ก็ว่า
โอ้จ้า
พี่น้องนี่
จ้าดีแล้วดีแล้วแม่ ได้ฝ่ายไปผูกแขน ได้เข้ามาได้กราบได้ไหว้เมื่อเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าต้องรอเด้อ ยังลังเข้ามาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะค่ะ คนเยอะมาก มื้อนี้เพิ่นว่าคนหน่อยเด้นี่ขนาดคนหน่อยก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง จ้ะ
ไทยเขาจมต่อเวท
โอ้ยนั่นเห็นบ่นั่นเลื่อมต้นนั่นแม่ใช่ล่ะเพิ่นจุโอ้เพิ่นทะเบียนรถทะเบียนรถบ่อาจารย์ อุ้ยแม่นอีหลีพี่น้อง อาจารย์ว่าไปท้ายเพิ่นโจมปูเวศแม่พะนะว่า เจตูไปท้ายเพิ่นโจมปูเวศว่าซั่นว่าลืมข้าวตัว น่าจะมืด โอ้สาธุสาธุนี่เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะปู่เวศจ้ะ ใช้ล่ะทะเบียนรถใช้ทะเบียนรถอาจารย์ว่าไปเบิ่งทะเบียนรถสวัสดีค่ะพระอาจารย์ว่าไปเบิ่งทะเบียนรถแม่เจ๊ตูว่าซั่น
ค่ะ มาสิพาไปไป
ไปไปไป
มาสิพาไป
มาหาตัวหลายว่างั้นข่อยเห็นนั่นหกสี่อีหยังบุ
มามามาตั้งพี่ตั้งพี่
เออเห็นอยู่แต่ว่าอาจารย์บอกว่าไปไปไปถ่ายเอาทะเบียนรถแม่เจ๊ตูว่าซั่น
อืม
ไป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 
มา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 สิพาไปเบิ่งทะเบียนรถ
ไปไป ไปพี่น้องพี่น้องไปเบิ่งทะเบียนรถ
มาหันได้บ่
ได้แล้วเนาะสามตัวตรง้ๆ
เอาบ่เอ ยหนูบ่ได้ทักไปเลย
พุ่นแล้วเนาะ เจ้าของคือบ่เอาเขาประกาศเปรี้ยวๆนั่นเด้
บ่หูเรื่องจ่อย
เฮ้
บ่หูเรื่องเลย
ยเจ้าบ่เบิ่งคลิป
บ่บ่ นี่
เอาพี่น้องทะเบียนปาดคืองามแต่
นี่พี่น้องเอ อเบิ่งเอาเด้ อ หาจ้า
ห้า
ห้าสาม
สามแต่ว่า
หกสี่ห้าสาม
หกสี่ห้าสามเด้อพี่น้องเด้อทะเบียนรถเอาปูเวศมาพี่น้องก็สิเห็นแล้วเนาะตอนที่ยางมาที่แรกเนาะค่ะบัดนี้อาจารย์เราเลยว่าไปแม่เจตูเพิ่นโจมปูเวศลงรถว่าซั่นไปถ่ายทะเบียนรถว่าซั่นว่า
เออ อืมหกสี่ห้าสาม
หกสี่ห้าสามว่าซั่นว่าไม่จัดมือแรงนี่นะ
เลขหยังล่ะ
นี่แหล้ว
เลขเล่าบ่
ห้าน้อยหกสี่ห้าสามนะคะ ปู่เวศมาประดิษฐานที่วัดท่าสะแบงค่ะพี่น้องคะอ่าโอ้ผู้ใดมากะจัดเลยเด้อพี่น้องเด้อโอ้มาท่วมจังหวะหมู่บ้านนี่ก็ท่วมจังหวะอันเพิ่นเอารถอันพระอาจารย์มา
อืม อืม วันที่ยี่สิบสองอย่าลืมไปพุ่นเด้อ
เลขหยังล่ะ
เลขอันกุญแจรถ
อืม
เก้าเจ็ดหนึ่งเอ้ยเก้าหนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งเจ็ด
แต่ว่าสู่ตัวนี้ว่าได้เด้อนี่เด้อ
หาซ้ำบ่ได้ออกเด้อ
สี่ห้าสามเด้อพี่น้องเด้อ
ออกยากออกยาก
หกสี่ห้าสามเพิ่นแก้แม่ไปพระเบิ้งอันทะเบียนรถปู่เวศว่าซั่นว่าถ้าพี่น้องเพิ่นไปเบิ้ง
แต่ว่าขันน้อย ไปไปหมู่ก็สิบ่ล้างถ้วยมันสิบ่แล้ว
เอาสิพากันไป
บ่แล้ว
ล้างถ้วยบ่บัดนี้
จ้ามาล้างถ้วยมามาทายแน่
ได้บ่นี่พากันได้บ่นี่วังหันโอ้ย
ได้อยู่บ่หลาย
หาพุ่นเด้พี่ตัวหนึ่ง
เว้ย
บ่พอบ่พอหาอีกอยู่นี่
มามาทายเบื้องหลังล้างถ้วย
เบี้ยงหลังมัน
ไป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 
เกือบอยู่ทางหน้าพุ่นแม่ครัวค่ะพี่น้องแม่ครัวของแท้
อืม
เออเฮืออดสวาเนี่ย
เอ้ยเอาจัดให้ได้หมด
หาหอดรองเท้าให้กันใจทีมงานเดียวกัน
อืม
ข่อยได้อยู่ข่อยได้อันสามโตตด
ได้เล่า เอ
เอา
อ
การหาศูนย์สี่เลขขันน้ำมนต์เพิ่นแหม
บ่ฮู้เรื่องเลยบ่เจ็ดตัวแล้วบอก
โอ้ยมือข่อยเอาลูกชิ้นมาเว้าเปลวเปลวแล้วข่อยมาไล่
เออ
ตอนเศร้าๆแหมตอนเศร้าๆที่เฮา
สดอีก
โอ้ข่อยบ่ฮู้เรื่องอีหยังเลย
ว่าเขามาเบิ่งก่อน บัดนี้บ่รู้ว่าไผบอกดอกแต่ว่าได้ยินว่าศูนย์สี่ว่าซั่นบอกหมู่อย่างนี้
ข่อยแม่ลูกชิ้นเด้ เขาบอกอยู่เขาบอกอยู่แต่ว่าข่อยบ่ได้บอกบ่ได้บอกให้ฟัง
ห้าศูนย์สี่น่ะ โอ้ยในคลิปข่อยมาไล่สดยามมื้อเช้าอีก
นี่บ่ได้ไปไปนั่น
โอ้มื้อนี้มื้อนี้อาจารย์บอกข่อยที่เจตูไปถ่ายทะเบียนรถว่าซั่นว่าข่อยเลยเป่าแลนลงมา
เลขเลขหากินได้น่ะ หาสาม
หาเฮาไปจาน
เลขหากิน
งวดนั้นเราก็ปล่อยหาสาม
เลขหากิน
เลขหากิน
เอาเมื่อคืนนี่ได้อยู่หนึ่งสอง รุดมายังไง
มันคือออกจังสั่นเฮ้อหนึ่งสองศูนย์เก้า เก้าศูนย์หรือศูนย์เก้า
เป็นยังไงบุเมื่อคืน
แต่ว่างวดนี้จัดตัวนี้แหละทะเบียนรถนี่แหละ
สี่ห้าสาม
หกสี่ห้าสามเอาให้ครบหมดสุโตเด้อหางเทียกับมาหกสี่เด้อค่ะ
ตัดหน้าตัดหลังสิ
ตัดหน้าตัดหลัง
ไม่สี่ตัวนี่ซื้อไปเลย
แมนจ้ะ
นี่อย่างละห้าน้อยบ่
ทะเบียนรถปู่เวทนะวะโอ้ยเอาละ
ห้าน้อยบ่
จัดรัฐบาลความเรา
มื่อนี้มันหยังวะ
เดี๋ยวรัฐบาล
มันหยังเนี่ยโอ้วันอังคาร
เอาพี่น้องเอฟ ซี ไปเฮ้า ขึ้นไปหาพระอาจารย์อีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะจ้าหนาเทพองค์นี้นายักษ์ ป้ายทะเบียนหกสี่ห้าสามค่ะพี่น้องนี่ละคือปู่เวทองค์นี้ละเพิ่นสิมาประดิษฐานอยู่นี่อยู่วัด อยู่วัดท่าสะแบงเนาะค่ะเนาะจ้าพี่น้อง เอฟ ซี โอ้งามงาม ปาดโถ องค์ปู่แม่พี่น้องเบื้องหน้าแล้วคักๆ
โอ้โหยกเสร็จแล้วทหารเพิ่งมา
ห่วย ป้ายทะเบียนรถหกสี่ห้าสามเนาะค่ะพี่น้อง สร้างหนวดมาเบิงมาเบิงอันนี้สร้างหนวด เบิงอันนี้ หันหันหัน
ได้ระบอสามตัว
เจ้าเห็นบ่อยู่ขาปูไหม
เอาอีกแล้ว
หัน
เบิ่งผ่านกล้องสิบ่คืออยู่บ่
เบิงแม่
ดวงไปสมพงษ์กับเจตูดิ
นั่นแล้วสามตัวได้เลย
ใช่ล่ะ
นั่นน่ะ เห็นบ่
แม่นตาบ่มีวะ
อยู่ขาปูนไหม
ว้ายคนจริงลูก
นั่นเห็นบ่
โอ้อาจารย์มาแล้วอาจารย์มา
อาจารย์มาแล้วอาจารย์
เห็นตัวเดียว
เห็นหา
เห็นหาตัว
หาจังนี้สาม
ถามเนี่ย
หาสาม
ผัวเมียเถียงกันแล้ววันนี้
สามห่วย
อาจารย์ว่าไง
ของแท้ เอายาตาแดดมานั่งที่ ขึ้นมา เราหนาวเราหนาว ไม่อยากขึ้นไหล
มาผมรอได้ ลูกเรา
<laughs>
เขาก็แต้มปากให้เนาะแต้มตาให้ตาแดงครึ่ง
ตาแดงกึ่งคืงเลยบอกอาจารย์
แม่
บอกเพิ่นแต้มให้ตัว แต่ว่าคักแท้เด้อกันตาแดงนี่
สีเขามีตัว
ตาแดงนี่สุดยอดเลยเด้อกันตาแดงมา
มันว่า มันว่าคือบ่แต้มตาให้แน่กับปาก
แต้มตา
เอาสีแดงแต้ม
เออตาแดง
หนวดต้องมาฐานไหมเด้อหนวดตัวฐานใหญ่เด้อนี่
ขยายออกฟังละยี่สิบนะครับอาจารย์
มองมีบ่
เออ
เอาดีเจ๊แค่เลยป่ะ
กว้างสูงเมตรเก้า
อุ้ย
เอาพวงมาได้ไปใส่หมด
บ่มีตอนเราไปใส่บุ
เดี๋ยวมีพวงมาได้มัน
ได้หลายตอน
จำเนี่ยที่มือเออ
มันตั้งหอยตอนเอาพวงมาไล่
ทะเบียนรถตัวใดบุนี่
หกสี่ห้าสามค่ะอาจารย์
โอ้ยน้ำมอตรงหมดเลย
อาจารย์นำเอาตรงมือแรง
น้ำบ่เยี่ยมเลย
หกสี่ห้าสาม
รถโทรศัพท์เท่าไหร่สดหนึ่งสองสามสี่
เปิดตู้เคียงมา
พี่ พี่อีกเครื่องนึงอาจารย์เปิดเปิดสามเครื่องค่ะเครื่องนี้ไม่ได้เปิด
ไปเอาอีกไปเอาอีกข้อออกมาอีกเลยว่าได้
กำลังหาอยู่อาจารย์
ว่าไม่หับหับจ้า
แม่ไม่ไม่หับกล้าว่าไปก็เหลา
ป้ายทะเบียนหกสี่ห้าสามเนาะค่ะ
เออเดี๋ยวช่วยเอาด้วย
ขอพาคนไปเห็นไปไว้
โอ้ขอบ่ได้นี่
คือว่าเขาไปเอาน้ำเพิ่นตอนเพิ่นนั่น
ไปได้แล้วลูกลูกชายมันมันมาหันตีกลองนี่ประจำแม่มดปีคนเมาปีเลยปีกาย
ขอบ่ได้ แต่เขามาเอาน้ำเงิน
บนกวนหมูแล้วไล่
หกสี่ห้าสามเนาะค่ะเนาะ
มาจังไหนอยู่โรงพยาบาลเป็นอยู่
ของแม่ไหนลูก
ของแม่ก็อยากได้ติดโตแม่ก็ไปค้าขาย
เอา ไม่ยากดอกเจ้าไม่ได้เสียเดียวเจ้าก็เรียกไป
ได้อยู่ใส่ละ
ของเพิ่น
จังๆว่าซั่น <laughs> อาจารย์มาจังๆว่าซั่น
บ้านบ้าน
หกสี่ห้าสามป้ายทะเบียนรถที่มาส่งปูเวศเด้อพี่น้องเด้อ
มันมีมันมีอยู่ในอันนั้น